สวัสดีครับ น้องส้มครับ พบกับ ช่องบักโหลน หรือบ่าวโหลนช่องเก่าชื่อช่องเก่าครับ ชื่อช่องนี้แหละครับ คลิปก่อนหน้านี้คือ สิเป็นเอ่อ ดัดงูและดัดมังกรเพิ่นว่านะในช่องเพิ่นว่า เพิ่นว่ามันเคยเฮ็ด เรือต่อต่อมับเลยครับ บ่เป็นงู ครูบาอาจารย์มันก็บอกว่าให้เขาลวดหลายๆผมก็ลืมไปครับ กับฝนเพิ่งตกใส่ใบมันก็ยัง ต้นก็บ่เหี่ยวปานใดครับ ความจริงห้ามหดห้ามครับพอดีของมันคือห้ามหดน้ำเขาลวดหลายๆต้นแก่โตครับ ต้นแก่ตัวแต่ผมจะตัดกิ่งนี่ออกครับกิ่งใต้ผมจะเหลือเหลือกิ่งนี่ไว้เทิง เหลือกิ่งเทิงไว้ เป็นจังซี่ครับ ผมจะกิ่งนี่ไว้ เดี๋ยวไปยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ มันจะได้คือยังว่าบ่ครับมันสิฮักถิ่มคือว่าคลิปก่อนหน้านี้บ่ นี่คือคลิปแก้ตัวครับ เป็นเรื่องปกติครับ ฮักแล้วฮักกันต้นไม้เฮา ต้นไม้บ่ได้ซื้อหรอกครับ โอ้แข็งแห้งครับดิน เขาลวดต่ำๆเพื่ออย่างที่ เพื่อความสวยงาม ต้นโพกับต้นโพกับ ต้นโพกับเขาลวดมันก็เป็นลายลายลวดงามกันได้ครับต้นโพนี่ แต่ว่าเราต้องรีบไปครับ แต่ก็ต้นมันก็ยังไม่มีต้นใหญ่ๆหรอกต้นใหญ่ๆก็มีต้นมหันนะครับ ก็มีอีกอยู่ต้นประมาณนี้อีกสองสามต้นอยู่ครับ เดี๋ยวต้นนี้ผมจะเข้าลวดให้หลายๆจังหน่อยครับ หลายๆหมายถึงหลายๆเส้นครับ ก็ดัดไปปล่อยเส้นเดียวก็เอาสอง เบื้องต้นเราคือบ่ไปหรอกครับเส้นเดียว ครับผมมาต่อต่อกันเลยครับ โอ้ ดินมันแข็งครับ ดินในถุงมันแข็งเพราะว่าช้ำไปถึงแล้วครับ ต้นนี้เพื่อความมั่นใจและความชัวร์จังหน่อยครับ ว่าสิบ่ฮักคือต้นมหัน คือคลิปคนในก่อนหน้านี้ครับ เนี่ยมันชอบมาฮักแต่แถวๆนี่จังสี่แล้วครับ ก่อนที่ฮอดไผ่อ่อนมาเนี่ยครับ ต้นโพธิ์ แต่เราต้องใจเย็นครับงดน้ำ งดน้ำมาเลยครับ ครูบาอาจารย์ว่างดน้ำ แต่ให้ดีต้อง ดัดไว้แต่กิ่งน้อยๆอย่างนี้ครับใหญ่ไว้ครับต้นโพธิ์ เดี๋ยวผม ต้นนี้เขาผมก็สิเอาไปตั้งไว้ตรงไว้อย่างที่แล้วครับ คือสียังมันหากระถางเปลี่ยนใส่ดอกครับ เพราะว่าผมดัดถิ่มไว้หลายต้นอยู่ ในคลิปก่อนอันนี้ก็มี มันนักใบมันครับดัดได้ดัดได้ครับ คืองูมาแล้วครับ แต่ต้นนี้มันมันเหี่ยวเหี่ยวอยู่หรอครับ เพราะว่าผมบริหดน้ำสองมือละ ดังแปบดังแบบแล้วครับดังแบบแล้ว ตายดีก็มีไม้ ไม้ดามขึ้นนี่ครับ เอาซ้ำนี้ก่อนครับ อย่าไปเอาลายกว่านี้มันจะเป็นคือคลิปบางอันครับ คือคลิปก่อนหน้านี้ครับย้อนกลับไปเบิ่งได้ครับ ไปย้อนอะไรผมกระบอก ในช่องของผมนั่นแหละครับ เดี๋ยวผมหาลวดหน่อย ใส่ งาหน่อยนี่ไว้ก่อนครับ แล้วบัดนี้ถึงบันไดจะเอาลวดออกได้ที่ครับ ผมก็บอกว่าถือกันครับ <laughs> ส่วนของผมเบิ่งเอาตอนมันอมลวดครับอย่างเดียว เราแต่ตอนไหนมันสิอมลวดอีกอ่านี่ก็บอกบ่ถือคือกันอีกครับคือคือเรานะครับ อันนี้คือ คืออ่าการอมลวดนี่หมายถึง การดูแลต้นไม้ของเรา รดน้ำดีบ่ใส่ปุ๋ยดีบ่ พร้อมได้ครับ ถึกแดดบ่ มันมีหลายประการพร้อมครับ หลายๆประการประกอบเฮารดน้ำดีบ่ใส่ปุ๋ยดีบ่ ถึกแดดดีบ่มีหมดคุอย่างครับ มันองค์ประกอบมันหลายๆอย่างนะครับตอนเราจะแก้ลวดอีกเทื่อ อ๋อแก้แก้ถึงบันไดบาดนี่ครับ อันนี้ผมก็บอกว่าคือกันครับ ขึ้นอยู่กับการดูแลว่าเราสิดูแลจั่งใด เราสิทดไว้หรือเราสิปล่อยมันอม ให้มันเต็มแผลมันซะก่อน ผมก็บ่บอกบอกบ่ถือกัน กิ่งน้อยๆจั่งซี้เราสิ ดัดไปง่ายแต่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 ก็ต้องระวังครับ เพราะว่าเราบ่ได้มัดลวดมันแรง ประคองยอดไว้ซื่อ ดัดไปหน่อยๆครับ นี่คือเป็นทรงนี้แหละครับ ก็เลยว่าเราเราประคองลวดมันไว้ครับ มื้อนี้ก็ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ ผู้เขามาติดตาม ผู้เขามาเบิ่ง ฝากกดติดตามนำนะครับ สวัสดีครับ